ขั้นตอนการออกแบบชิ้นงานแบบประกบชิ้นงานนะครับ ในที่นี้เราจะสร้างเป็นม้านั่งซักผ้า เลือกคำสั่ง New Design และวาดส่วนพื้นของม้านั่งซักผ้านะครับ กำหนดขนาดตามที่เราต้องการ ปรับเปลี่ยนขนาดนะครับ เลือกคำสั่ง Extrude Profile นะครับ กำหนดความหนาของ วัตถุนะครับ ตอบโอเค แล้วก็เซฟชิ้นงานนะครับ ในการเซฟชิ้นงานเราควรสร้างโฟลเดอร์เอาไว้นะครับ เพราะว่าจะมีชิ้นงาน มากกว่า1ชิ้นนะครับ สร้างโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อแฟ้ม ตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม Save นะครับ แล้วก็ปิดชิ้นงานนะครับ ทีนี้เลือก New Design นะครับ สร้างชิ้นส่วนที่เป็นขาของเก้าอี้ สัดส่วนขาของเก้าอี้ต้องสัมพันธ์กับพื้นของเก้าอี้นะครับ กำหนดความหนานะครับ เลือกคำสั่ง Extrude Profile กำหนดความหนาของชิ้นงานนะครับ ตอบโอเค บันทึกชิ้นงานนะครับ บันทึกชิ้นงานเป็นชิ้นที่2คลิก Save นะครับ แล้วก็ปิดชิ้นงาน ทีนี้ขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะครับ เลือก New Design นะครับ เลือกคำสั่ง Assembly Add Component นะครับ เลือกชิ้นงานชิ้นที่1ส่วนที่เป็นพื้นขึ้นมา เลื่อนชิ้นงานลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มันทับซ้อนกัน คลิกเลือกชิ้นงานนะ คลิก Select Part และเลือกชิ้นงานนะครับ เลือก Assembly แล้วก็ Fix Component นะครับ ไม่ให้ชิ้นงานมันเคลื่อนที่ เลือกคำสั่ง Assembly และ Add Component นะครับ เลือกชิ้นงานส่วนที่เป็นขาของเก้าอี้ขึ้นมา เลือกคำสั่ง Select Face นะครับ เลือกด้านบนของขาเก้าอี้นะครับ แล้วก็คลิกชิปเลือกด้านข้างของขาเก้าอี้นะครับ เลือกคำสั่ง Assembly Align นะครับทำให้เสมอกัน เลือกคำสั่ง Select Face นะครับ คลิกด้านล่างของขาเก้าอี้นะครับ แล้วก็ด้านบนของพื้นเก้าอี้นะ เลือกคำสั่ง Assembly และก็ Mate เลือกด้านข้างกับด้านข้างนะครับ เลือกคำสั่ง Assembly และก็ Align นะครับ อันต่อไปก็คือ Assembly แล้วก็เอาส่วนขาของเก้าอี้ขึ้นมา Open นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ Select Face เลือกด้านข้างของขาเก้าอี้นะครับ กับด้านข้างของพื้นนะครับ เลือกคำสั่ง Assembly แล้วก็ Align เลือกคำสั่ง Select Face นะครับ เลือกด้านข้างของขาเก้าอี้นะครับ ด้านบนของพื้นเก้าอี้นะครับ เลือกคำสั่ง Mate นะครับ แล้วก็เลือกด้านข้างของขาเก้าอี้กับด้านข้างของพื้นนะครับ เลือกคำสั่ง Assembly Align นะครับ ก็จะได้เก้าอี้มานั่งซักผ้านะครับ อย่างง่ายตามที่เราต้องการ การเซฟชิ้นงานนะครับ จะต้องเซฟในชื่ออื่นนะครับ แต่อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเปิดไฟล์นั้นๆได้นะครับ